สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน และยินดีต้อนรับกลับสู่รายการ ที จี อาร์ Workshop วันนี้ก็พบกับผมพี่มิกเช่นเคย ก็ตามชื่อวิดีโอนะครับ วิดีโอนี้จะค่อนข้างพิเศษเลย เพราะว่าผมจะมาทาสี Space Marine ตัวแรกสุด หึจะเป็นตัวแรกได้ยังไง คุณกำลังถามตัวเอง ถ้าเกิดคุณเป็นแฟนที่ติดตามช่องนี้มานานแล้ว น่าจะเคยเห็นว่าผมเนี่ยเคย paint สี Space Marine ไปแล้ว นี่มันหมายความว่ายังไงกันเนี่ย ไอพี่มิกไอคนโกหกมึงอย่าอยู่เลย ไม่ใช่นะฮะ ขอเวลาอธิบายสักครู่หนึ่งนะครับ Space Marine ที่ผมเคย paint ไปเนี่ย ทางเทคนิคแล้ว พวกเขาไม่ใช่ Space Marine ครับ พวกเขาคือ Primaris Space Marine หรือถ้าพูดทางเทคนิคก็คือเป็น Space Marine รุ่นใหม่กว่านั่นเอง ทีนี้มีคำถามจะถามท่านผู้ชมนะฮะ ท่านผู้ชมที่อยู่ในวงการ Warhammer อยู่แล้วเนี่ย คุณจำได้หรือเปล่าว่าคุณเห็น Space Marine ครั้งแรกจากที่ไหน สำหรับผมนะฮะ น่าจะเป็นจาก สอง ภาพนี้แหละ ผมไม่แน่ใจว่าผมเห็นภาพไหนก่อน แล้วหลังจากนั้นผมก็ได้ไปเล่น Dawn of War ทู ซึ่งผมก็เริ่มติดตามจักรวาลของ Warhammer โฟร์ตี้ เค ตั้งแต่เกมนั้นเป็นต้นมานั่นเอง และในเกมนั้นจะมี unit ของ Space Marine ที่เป็น Heavy Bolter Space Marine นะครับ ซึ่งเป็น Space Marine ที่ถือแบบปืน Bolter หนักนะครับ มันเป็นอะไรที่เท่มากๆเลยนะครับ และผมเนี่ยก็อยากได้โมเดลของพวกเขามาตั้งนานแล้ว แต่ว่ามันติดปัญหาอยู่นิดหน่อยก็คือเอ่อโมเดลของ Space Marine รุ่นเก่าเนี่ย มันจะมีสัดส่วนที่ยังดูตลกอยู่นะครับ ก็คือจะมีหัวที่โตนั่นเอง ซึ่งตอนที่ Primaris Space Marine มานั้น เขาก็มีการปรับเปลี่ยนสัดส่วนให้มันดูสมจริงแล้วก็เท่มากขึ้น ซึ่งถึงแม้ตอนนั้นเนี่ยผมจะอยากได้ Heavy Space Marine นะฮะ ผมก็รับสัดส่วนที่มันตัวเล็กหัวโตไม่ได้นะครับ แต่ว่าต่อมาก็มีการออกโมเดลของเหล่า Space Marine รุ่นก่อนนะครับ หรือที่เรียกกันว่า Space Marine Firstborn ออกมาใหม่ด้วยสัดส่วนที่มีการปรับให้ตรงมากขึ้นนะฮะ โดยโมเดลชุดนี้เนี่ยจะเป็นชุดที่มีชื่อว่า Space Marine Heroes นั่นเอง ซึ่งก็เข้าทางผมเลยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้อยากจะสะสมเป็นทั้งกองทัพนะฮะ แต่ว่าอยากได้แค่ตัวที่ถือ Heavy Bolter ตัวนี้เท่านั้น ซึ่งถึงแม้มันอาจจะไม่เหมือนกับตัวในเกมเป๊ะๆนะครับ จะเห็นว่าไม่มีสายพานป้อนกระสุนนะฮะ แต่ว่าผมว่านี่ก็เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดที่จะได้ Space Marine หนึ่งตัวมาเพื่อทำสีนั่นเอง ซึ่งสีที่ผมจะทำในวันนี้ก็เป็นสีของ Chapter Blood Raven ซึ่งก็เป็น Chapter ที่เราได้เล่นในภาค Dawn of War สอง ซึ่งก็เป็นเกมแรกที่ผมเล่นด้วย ดังนั้น Chapter นี้เนี่ยค่อนข้างจะพิเศษนะครับ เป็น Chapter ในดวงใจนั่นเอง จริงๆแล้วก็กะจะ paint สีโดยไม่ทำวิดีโอนะครับ แต่ว่ามีคอมเมนต์ของคุณปังมึนนะครับที่มาทวงว่าเมื่อไหร่จะทำวิดีโอทาสี โฟร์ตี้ เค อีกนะฮะ ก็เลยกลับมาทำนั่นเอง ว่าแล้วก็ไปเริ่มทาสีกันก่อนเลย ก็อย่างที่บอกนะครับว่าตอนแรกเนี่ยไม่ได้ตั้งใจว่าจะอัดคลิปนะ ดังนั้นพวกขั้นตอนก่อนหน้านี้อย่างการรองพื้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้พูดถึงนะครับ แต่ก็ตาม basic นะฮะก็คือรองพื้นด้วยสีดำแล้วก็ตามด้วยสีแดงนะครับของ Chapter Blood Raven นั่นเอง ถึงแม้ว่าโมเดลนี้เนี่ยจะมีการออกแบบสัดส่วนใหม่แล้วนะฮะ แต่ว่าตามเนื้อเรื่องเนี่ย Space Marine ของ Firstborn ก็จะมีขนาดตัวที่เล็กกว่าเหล่า Primaris Space Marine นะครับ ก็ดังนั้นตัวโมเดลของ Space Marine ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเตี้ยกว่าของ Space Marine รุ่นใหม่อยู่นิดนึง ปกติแล้วถ้าเป็น base แบบธรรมดาเนี่ยผมก็กะว่าจะเอาหินหรือว่าเอาฐานเนี่ยมาทำให้สูงขึ้นมานะฮะ จะได้ตัวเท่าๆกันนะครับ แต่ว่าเอ่อ Space Marine Heroes นี้เนี่ยเขามีฐานแบบสำเร็จรูปมาให้แล้ว ดังนั้นก็ปรับเปลี่ยนอะไรได้ไม่เยอะนะครับ ตอนนี้เนี่ยที่เห็นว่าตัวสูงเท่ากันนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ดันให้ชิ้นส่วนมันประกบกันนะฮะ ถ้าเกิดดันให้มันประกบกันจริงๆเนี่ยจะเห็นว่าตัวเล็กกว่าเลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีความพิเศษนิดนึงก็คือก่อนหน้านี้นะฮะพี่แม็กซื้อด้ามจับทาสีโมเดลของ Citadel นะครับ ซึ่งเป็นของขวัญวันเกิดนั่นเอง คือผมก็จะเอามาลองใช้ในวิดีโอนี้ดูนะฮะ มาเริ่มจากส่วนหัวไหล่กันก่อนเลย นอกจากสีหลักของตัว Space Marine แล้วเนี่ยผมว่าหัวไหล่ก็เป็นอีกส่วนที่สำคัญเลยนะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยหลังจากที่เราดูสีของตัวแล้วเดาว่าเป็น chapter ไหนแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาดูที่หัวไหล่อีกทีว่าเป็น chapter ย่อยอะไรนะครับ เพราะบางทีถึงแม้ว่าจะมีสีสีเดียวกันเนี่ยก็จะมีตาสัญลักษณ์ของ chapter หรือว่าสีของหัวไหล่ที่ไม่เหมือนกันนั่นเอง ซึ่งสำหรับของ Blood Raven นะฮะก็จะเป็นสีของกระดูก ซึ่งที่นี่ผมก็จะใช้เป็นสีของ Sandy Dust นั่นเอง ตั้งแต่ผมเริ่มทาสีโมเดล Warhammer มาเนี่ยก็มีสีของ Citadel หลายอันนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนไปใช้สีของ Vallejo มากกว่าแล้วนะครับ เพราะว่าผมชอบขวดของพวกมันมากกว่า ดังนั้น เอ่อ เรื่องสีเนี่ยไม่ต้องจำชื่อมากก็ได้นะครับ แค่ดูว่าสีคล้ายๆกันก็เอามาใช้ได้นะฮะ ทีนี้ก็จะใช้สีดำมาเก็บ detail นะครับ ในส่วนของ Undersuit หรือว่าที่เป็นเหมือนชุดยางที่อยู่ข้างในชุดเกราะอีกที แล้วก็เก็บ detail อย่างพวกหัวกะโหลก หรือว่าสายไฟที่ห้อยอยู่นอกชุดเกราะนั่นเอง อันนี้มีจุดที่พลาดไปหน่อยนึงนะครับ ว่าจะเห็นว่าตรงหัวไหล่เนี่ย แล้วก็ระหว่างด้านตัวของ Space Marine เนี่ย จะมี seam line หรือว่ารอยที่เหลือจากการหล่อพลาสติกนะครับ เห็นชัดเจนเลยนะฮะ ตอนแรกผมนึกว่าหลังจากที่พ่นสีทับไปเนี่ย มันน่าจะไม่เห็นชัดขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าพอพ่นไปแล้วคือชัดเจนมากเลยนะฮะ จะมาแก้ตอนนี้ก็ต้องไปพ่นสีใหม่หมดก็เลยปล่อยๆผ่านไปแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นการเรียนรู้ในรอบนี้แล้วกัน ในส่วนของตัวปืนแล้วก็ส่วนเหล็กอื่นๆเนี่ยผมจะใช้สีที่มีชื่อว่า Red Belcher สีอันนี้เนี่ยเป็นสีที่ผมชอบมากเลยนะฮะ คิดว่าคนที่ทำโมเดลทุกคนเนี่ยน่าจะมีสีนี้เก็บๆไว้กันนะครับ เพราะว่ามันเป็นสีเงินที่สามารถใช้ได้ในเกือบทุกสถานการณ์เลยทีเดียว ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทาในส่วนของกระสุนนะครับด้วยสีทอง มาขั้นตอนต่อมากันเลย เราจะทำการเฉดสีนะครับ ก็จะใช้สีเฉดของ Citadel เหมือนเดิมนะฮะ ก็จะมีเป็นโทนสีดำกับโทนสีน้ำตาลนะฮะ สำหรับโทนสีดำนะครับ ก็เหมือนการทำ panel line ของกันดั้มนะฮะ ก็คือการทาไปในส่วนของร่องต่างๆนะครับ เพื่อให้สีมันไหลเข้าไป เราจะได้เห็นพวกร่องนั้นชัดเจนมากขึ้นนั่นเอง สำหรับในส่วนที่เป็นสีทองนั้นผมก็จะใช้สีเฉดที่เป็นโทนสีน้ำตาลนะครับแทนที่จะใช้เป็นสีดำในส่วนต่อมานะครับจะทำเป็นรอยถลอกนะฮะไม่ว่าจะเป็นจากการเดินหรือว่าจากการต่อสู้นะครับก็แค่ใช้สีดำนะครับมาเติมแต้มเป็นจุดเล็กๆให้เหมือนกับรอยขีดข่วนนั่นเอง ในส่วนของตานั้นผมทาด้วยสีขาวรองพื้นไปก่อนนะครับส่วนของ visor เนี่ยแล้วหลังจากนั้นจะใช้สีที่มีชื่อเรียกว่า Tesseract Glow นะฮะก็จะเป็นสีเรืองแสงสีเขียวนั่นเองมาทาทับไปอีกที ซูมเข้าไปให้ดูนะครับว่าจะใช้จุดสีขาวเล็กๆนะครับมาแต้มเป็นแสงสะท้อนของเลนส์นั่นเอง สำหรับขั้นตอนต่อมาเนี่ยผมจะใช้สีที่ไม่เคยใช้มาก่อนนะฮะตามปกติแล้วถ้าเหล็กที่เป็นสีดำเนี่ยผมก็จะตัดขอบด้วยสีเงินนะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยลองใช้สีตามที่ทาง Games Workshop นะครับใช้ทาสีปืนของตัวเองนั่นก็คือใช้สี Thunderhawk Blue นะฮะ มาไล่ส่วนที่เป็นสีดำแทนซึ่งผมว่ามันดูดีกว่าการใช้สีเงินเยอะเลยนะครับนอกจากตัวปืนเนี่ยตัว magazine ที่อยู่บน backpack ก็ไล่ด้วยสีเดียวกันฮะ มาถึงส่วนตราของ Chapter Blood Raven กันมั่งตามปกติเนี่ยเขาก็จะใช้ decal หรือว่าสติกเกอร์น้ำในการติดนะครับแต่ว่าโมเดลชุดนี้เนี่ยไม่มีแถม decal มานะครับดังนั้นผมก็เลยทำในสิ่งที่เรียกว่า Freehand นะฮะด้วยการ paint โลโก้ของ Chapter นี้ขึ้นมาด้วยมือนั่นเองซึ่งตา Chapter ของ Blood Raven เนี่ยก็ไม่ได้แบบว่าคมชัดขนาดที่ว่าจะต้อง print decal มานะครับยังสามารถใช้มือเนี่ยพอทาสีได้นะฮะซึ่งก็ทาเป็นรูปอีกาหรือว่าเอ๊ะไม่ใช่สิเออใช่ Raven ก็คืออีกานะครับ ดังนั้นก็สามารถทาสีได้ด้วยมือนะฮะ ระหว่างตอนที่อัดคลิปอยู่เนี่ยก็เริ่มรู้สึกแล้วนะครับว่าพู่กันที่ซื้อมาด้วยราคาแบบว่าด้ามละยี่สิบบาทเนี่ยมันเริ่มจะไม่ work แล้วนะฮะดังนั้นพอมีโอกาสได้แวะไปที่ร้านโมเดลนะครับผมก็ซื้อพู่กันยี่ห้อใหม่มานะครับซึ่งก็คือยี่ห้อที่อยู่บนจอนี้นะครับแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ลองใช้หรอกนะฮะเพราะว่าไปซื้อหลังจากที่อัดคลิปเสร็จนั่นเองเดี๋ยวใช้แล้วเป็นยังไงเดี๋ยวมาว่ากันในคลิปหน้าแล้วกัน ในส่วนต่อมาก็จะทาส่วนของสายไฟนะครับให้เป็นแถบเหลืองดำนั่นเองจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยยังทาไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะกลับมาเก็บด้วยสีดำอีกทีหนึ่ง ว่าแล้วเราก็มาเริ่มที่ส่วนของฐานกันเลยดีกว่าผมก็เริ่มด้วยการทาสีของเหล่าปลอกกระสุนนะครับแล้วก็เท้าของ Blood Raven นั่นเอง ทีนี้ผมจะมาลองใช้ Pigment นะครับของ จี จี Diorama ซึ่งใช้ในการทำ Diorama ในคลิปที่ผ่านๆมานะฮะก็ว่าจะเอามาลองทำเป็น base ของ Space Marine ดูบ้างว่าจะ work หรือไม่ work นะครับ ซึ่งหลังจากที่ลองใช้เนี่ยก็บอกว่าก็โอเคนะฮะใช้ได้นะครับแต่คิดว่าอาจจะต้องลองสีพื้นด้วยสีน้ำตาลนะครับเพราะว่า pigment เฉยๆเนี่ยมันยังจางเกินไปนะฮะมันยังเห็นชัดเลยว่าด้านล่างเนี่ยเป็นพื้นสีขาวๆอยู่นะครับ ซึ่งหลังจากที่ทาด้วย pigment ไปเนี่ยผมก็ใช้ผ้าเปียกนะครับชุบเช็ดในส่วนของเท้าของ Space Marine นะเพื่อให้มันไม่ได้เลอะฝุ่นเยอะเท่ากับส่วนของดินนะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็นำสีทองนะฮะมาย้ำในส่วนของกระสุนให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นอีกด้วย นอกจากส่วนของฐานแล้วเนี่ยผมจะทาพวก pigment เหล่านี้ลงไปที่ส่วนเท้าของ Space Marine คนนี้ด้วยนะครับ ให้เหมือนกับว่าเขาเนี่ยลงมาลุยนะฮะแล้วชุดเนี่ยมันก็เริ่มเลอะฝุ่นนั่นเอง โดยไล่จากด้านล่างขึ้นไปด้านบนนะครับ ทีนี้มาพร้อมกับของเล่นใหม่นะฮะก็คือหญ้าสำเร็จรูปนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นในคลิปก่อนๆเนี่ยผมจะใช้หญ้าแบบโรยนะฮะแต่ว่ามันจะไม่เป็นพุ่มแบบนี้นะครับเออผมก็เลยลองซื้อแบบนี้มาใช้ดูนะครับ ก็ work มากเลยนะฮะเป็นการเพิ่มชีวิตชีวาให้กับฐานได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ แล้วก็ง่ายมากๆนะฮะถ้าเกิดใครอยากได้เนี่ยก็มีลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ และในขั้นตอนสุดท้ายถือว่าเป็นขั้นตอนโปรดของผมเลยนะฮะก็คือเป็นขั้นตอนที่โมเดลเสร็จแล้วก็เหลือแค่การทาฐานให้กลายเป็นสีดำนั่นเอง ก็เสร็จเรียบร้อยกับการ paint สี Space Marine จาก Blood Raven Chapter หลังจากที่ไม่ได้ทาสี miniature มานานเนี่ยก็ยังสนุกเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ยังอยากจะชวนเพื่อนๆเนี่ยมาลองทานะครับ ไม่ใช่แค่คนที่ชอบโมเดลนะฮะคิดว่าคนที่ชอบงานศิลปะนะครับ อย่างการทาสีแบบว่าภาพวาดอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ลองมาทาสี miniature กันดูนะครับ ผมว่ามันสนุกมากเลยนะฮะเหมือนกับการทาสีภาพวาดไม่มีผิดเลยนะครับ เวลาเขามีงานอีเวนต์งานหนังสืองานเกมอะไรเนี่ยลองไปที่บูธ Warhammer ดูนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีโมเดลแจกฟรีให้ลองมาทาสีได้นะครับ ในส่วนของสีเนี่ยก็ไม่ต้องซื้อแพงก็ได้ครับ ใช้สีอะคริลิกก็ได้นะฮะลองสำหรับโมเดลตัวแรกไปก่อนก็ได้ สำหรับวิดีโอในวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ อยากจะขอฝากถามท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะที่อยู่ในวงการ Warhammer นะครับว่าจำได้หรือเปล่าว่าเห็น Space Marine ครั้งแรกที่ไหนและเป็น chapter อะไร พิมพ์มาในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับส่วนหัวไหล่ที่เว้นว่างไว้อีกข้างหนึ่งเนี่ยกะว่าจะรอไปหา decal สวยๆนะครับมาแปะให้มันครบนั่นเอง ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะฮะก็ในอนาคตเนี่ยจะขอสัญญาว่าจะมาทำวิดีโอรายการ ที จี อาร์ Workshop ให้มากขึ้นนะครับแล้วก็มีโปรเจกต์อยู่นะฮะรอไว้เซอร์ไพรส์เพื่อนๆแล้วกัน ก็เดี๋ยวรอติดตามในอนาคตดูนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็มีโปรเจกต์วิดีโอต่อไปแล้วนะครับคือไม่ได้เรียกว่าโปรเจกต์นะฮะเรียกว่าเป็นโมเดลที่หมักไว้กล่องต่อไปนั่นเอง ขอใบ้แล้วกันว่าขึ้นต้นด้วยตัว A นะฮะแต่เป็นโมเดลอะไรก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเป็นของจักรวาล โฟร์ตี้ เค นี่แหละสำหรับวันนี้ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้ง และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าขอบคุณมากครับ